สวัสดีครับมื้อนี้ผมอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนบ้านหนองอุ่มอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับ
ครับนี่พวกผม สิมาทำความรู้จัก วิธีการเฮ็ด สบู่เหลวที่เฮ็ดจากสมุนไพรครับผม
ไปเบิ่งกันได้นะครับ
ครับผม อันนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ครับก่อนที่มาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับก่อนที่มาบรรจุเป็นแบบนี้นะครับเราสิมาเบิ่งไอ้วิธีการ ผสมแล้วก็มีส่วนผสมอหย่างเนี้ยนะครับ ครับผมครับไอ้ตัวนี้มันเป็นจังไดเนาะครับนี่มันมีอย่างนะครับ
อันนี้ก็ ขั้นตอนการเฮ็ดหนึ่งไปเก็บสมุนไพรมาสมุนไพรก็จะมี ใบสะเดา แล้วก็ กันไอ ใบสะเดาแล้วก็ไอฟ้าทะลายโจร
ครับผม
จ้าแล้วก็ต้มในน้ำเดือด ไอชั่วโมงครึ่ง
ครับ
จ้า ต่อจากนั้นปล่อยให้เย็นแล้วก็จะมาผสมสัดส่วน สัดส่วนก็จะมีN70 เกลือ ลาโนลินกลีเซอรีน แล้วก็ กลีเซอรีนแล้วก็ไอ กลีเซอรีนแล้วก็ไอ ลาโนลิน แบบโพไพลินใส่ลงไปในนี่มันก็จะเป็นส่วนผสมออกมาเป็นตัวนี้ จ้ะคนเราก็จะออกมาเป็นตัวนี้
อ๋อ
สี
มันเป็นแบบนี้บ่
แมนสีที่เราต้องการเราจะใส่สีหยังก็ได้สีเขียวสีแดงสีชมพู
สีนี่เฮ็ด ใส่สี
สีนี่ใส่สีผสมอาหาร
อ๋อครับ
สีผสมอาหารหรือจะเป็นสีธรรมชาตินี่คือตัวนี้เป็นสีธรรมชาติเป็นของสมุนไพรเลยแต่ว่าทางโรงพยาบาลต้องการสีชมพูก็ได้เห็นเป็นสีชมพูให้โรงพยาบาล
อ๋อ
จ้า กินก็จะเป็นกินกุหลาบอังกฤษที่ใส่ให้ทางโรงพยาบาล ที่ต้องการ
แต่งกินบ่ครับ
แต่งกินเอากินใส่อีก
อ๋อ อ๋อ
พอเสร็จแล้วก็เขาก็คนเขาก็ไปลองน้ำเบิ่งว่ามือมันนุ่มดีบ่บ่มีแห้ง ที่บ่ให้มือแห้งก็คือจะเป็น กลีเซอรีนซอยบ่ให้มือแห้ง
ครับ
ให้ความชุ่มชื้นของมืออยู่ตลอดเวลา
ครับ
มันเป็น ซอยให้นั่นบัดนี้กัน ส่งโรงพยาบาลสารคามกับโรงพยาบาลย่านศรีสุราษฎร์
ครับ
จ้ะ
อ๋ออันนี้คือช่องทางการจำหน่ายบ่ครับ
กันทร แม่นค่ะช่องทางการจำหน่ายส่งออกเพราะตอนนี้ขออันใบอันนั้น
อ๋อครับการส่งออก
ใบไอ้เขาเอิ้นว่าหยังกับใบอัน ใบผ่านทางอันนี้อยู่บัดนี้คันสามารถส่งได้ทั่วประเทศเฮายังขอใบรับรองอีกอยู่
อ๋อตอนนี้เราใบรับรองหน่อย
จ้ะ
อ๋อครับผม
เพราะว่าส่ง
แล้ว ไอ้ส่วนไอ้ถังตัวเนี้ยบรรจุ4 ลิตรนี่มีเฉพาะอย่างเดียวบ่ครับหรือว่ามีหลายขนาด
โรงพยาบาลให้เฉพาะ4 ลิตรจ้ะส่งแต่4 ลิตรทั้งหมดเลย
อ๋อ
ส่งเป็นจำนวนใหญ่เลย
ครับ อันนี้ส่งน้ำชุมชนนำแม่นบ่ครับ
ชุมชนกับไทบ้านก็จะมาซื้อเป็นนั่นขวดน้อย จ้ะแห้งซื้อก็สิเป็นขวดน้อย
อ๋อครับเป็นขวดน้อย
ทรง ทรงใหญ่ก็สิเป็นขวดใหญ่จังซี่เลยส่งโรงพยาบาลสารคามอย่างเดียว
ราคานี่ประมาณจักบาท
ราคา250จ้ะ
อันนี้ขวดเท่าไหร่
ขวดใหญ่ไอ้ขวดน้อยส่ำนั้นก็สิประมาณ40 บาทจ้ะ
อ๋อ อ๋อครับ แล้วเกลือนี่อยู่ในส่วนผสมของตัวนี้แม่นบ่ครับ
เกลือก็อยู่ในส่วนผสมของตัวนี้คือกันจ้ะคันบ่มีเกลือ ก็บ่ได้ความหนืดแบบนี้
อ๋อครับสิบ่มีความหนืดแม่นบ่ครับ
แต่บ่มีความหนืดเกลือซอยความหนืด ให้มันหนืดขึ้นมา
ก็สิส่วนผสมหลักๆก็สิมีส่ำนี้แม่นบ่ครับ
ค่ะส่วนผสมหลักๆก็สิมีส่ำนี้
แล้วก็ มาบรรจุเป็นอันนี้
มาบรรจุเป็นตัวนี้
อ๋อครับผม ส่วนผสมหลักๆ
เฮาไปส่งเองหรือเขามารับครับ
เอารถเขาไปส่งโรงพยาบาลสารคามขนเขาไปส่งแล้วก็บรรจุใส่ลังเลยจ้ะ
อ๋อ
ครับผมตาอยู่ชุมชนไหนเนาะครับ
อยู่ชุมชนหนองอุ่มครับ
ครับ
ชุมชนหนองอุ่มนี่มันอยู่ตำบลนาสีนวล
ครับผม
อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
ตาเป็นเจ้าของที่อยู่เลยบ่ครับ
ว่าเป็นเจ้าของ ผมไม่ได้เป็นเจ้าของ ไอ้บ้านเลขที่176นี่มันสิอยู่ตรงนี้ครับ
ครับผม
ผู้ที่เป็นเจ้าของเป็นหัวหน้ากลุ่มของเขาเนี่ย ชื่อว่าวีระวันโคจสาร
ตามีช่องทางการติดต่อทางไหนเนี่ยครับ
ช่องทางติดต่อกับ ทางกลุ่มไลน์
ครับ
ทางไลน์ทางโทรศัพท์ ก็ได้ หรือเขามี เฟซบุ๊ก
Facebook ชื่ออิหยังครับ
มันชื่ออย่างของ
วิลาวันโคจสารเลยจ้ะ
วีระวันโคจสารครับ
นางวิลาวันโคจสารเลย เฟซบุ๊กเราเด้อ
นั่นแหละชื่อนางวีระวันโคจสาร
แล้วก็มี โครงสร้างในการแบบ เกี่ยวกับองค์กรหรือแบบ ชุมชนวิสาหกิจอิหยังบ่ครับจั่งใด
องค์กรโครงสร้างก็สิมีหัวหน้า แล้วก็สิมีรองหัวหน้าแล้วก็มี ฝ่ายทะเบียน แล้วก็ฝ่าย การเงินหรือเหรัญญิกพวกบัญชี แล้วก็มีคณะกรรมการ ที่มีอยู่
ไอ้สำหรับการควบคุม องค์กรเฮาในยามวิกฤตแบบมีโรคจั่งซี้ไหมครับไอ้เฮาควรสิเฮ็ดจั่งใดครับ
มีโรคนี่ก็ ควบคุมก็เช่น การป้องกัน การ ที่เขาสิมาเหตุงานกันกับป้องกันการไม่เชื้อโรคมันแพร่ โดยการสวม ผ้าอนามัย มีการล้างมือด้วย น้ำยา ส่วนกิจการการดำเนินของ วิสาหกิจเขานี่ก็ถามมันอยู่ในภาวะที่ไปติดต่อกันสัมพันธ์โดยตรงซื้อขายบ่ได้เขาต้องใส่ทั้งสื่อ เป็นพวกออนไลน์พวกเฟซพวกอย่างนี้เขาก็ค้าขายกันทั้งนี้ บริการกันทั้งนี้
ครับตามีวิธีการรักษาองค์กรของเราแบบใดครับ
คำว่ารักษาเนี่ยคือให้ดำรงอยู่แม่นบ่ครับ ก็สิมีผลิตสินค้า แล้วก็ผลิตสินค้าได้ก็เอาไปจำหน่าย ได้ไม่ผลก็เขาก็จัดระบบบัญชี แล้วส่วนหนึ่งเขาก็สิมีการ มาปันผล ให้กัน
อ๋อ
มาปันผลกับทุนที่เขาลงไป ให้แก่สมาชิกซึ่งเดี๋ยวนี้การดำเนินมากน่าก็ยังบ่ทันตกรอบปี เพิ่งจะเฮ็ดอยู่บ่ทันได้ปันผลกัน นี่คือที่ดำเนินมา
แล้ววิธีมีวิธีการจั่งใดเฮ็ดแบบให้แบบ เป็นผลิตภัณฑ์แบบ หรือองค์กรแบบ ไอ้เข้มแข็งแบบต่อไปหาได้
อ๋อ ให้เข้มแข็งต่อไปก็ หนึ่ง สมาชิกนี่ต้องสร้างความเข้าใจระหว่างกัน แล้วก็ซอยกันมาผลิต แล้วก็อาศัยความ ซื่อสัตย์สุจริตในการดำเนินงาน บ่เอาเปรียบเอารัดซึ่งกันและกัน อันนี้เป็นวิธีที่เฮ็ดให้ดำรงอยู่เข้มแข็งต่อไปได้ คือว่าซื่อตรงต่อกันจังซี่นะ แล้วก็เฮ็ดสินค้าให้มันเป็นที่ให้มันมีประสิทธิภาพ ให้ผู้เขาเอาไปใช้บริโภคหรือใช้สอยนี่ ให้มันเชื่อใจมั่นใจในตัวสินค้า จังซี่ล่ะ ที่เหตุให้มันดำรงอยู่ได้อย่างสิเข้มแข็งต่อไป
ครับตาครับไอ้สำหรับไอ้เฮามีแผนที่ว่าสิรับผิดชอบต่อสังคมแบบใดเนาะครับ
แผนรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยก็คือ เอาความ ดี เอาสินค้าที่มันประสิทธิภาพนี่ไปให้เขาใช้ อย่าจะไป ตีเขา หรือหมายความว่าอย่าจะขายแพงหลาย เอาไปในราคาที่มีเหตุมีผล ว่าเอาเปรียบเอารัดสังคม แล้วก็ นอกจากนี้ก็ ให้ชาวบ้าน เขานำ สมุนไพรหรือตัววัตถุดิบที่จะใช้เนี่ยเขารับซื้อเขาก็มี เช่นพวกใบไม้ต่างๆ พวกใบ ที่เขาเห็นอยู่นี่มีพวก ต้นใบสะเดาครับ ใบสะเดาบ้างฟ้าทะไลโจรบ้าง สะระแหน่บ้าง ก็ เขาออกมาขาย เขาก็ถือว่าชุมชนเขาก็ได้จำหน่าย ซึ่งมันมีอยู่แล้วในชาวบ้านเขาก็หามาให้เขาครับ ซอยเขาได้ ได้มีรายได้จุนเจือกันไป นี่คือวิธีที่ซอยกัน
วิสาหกิจของเรานี่จำเป็นต้อง ปรับเปลี่ยนการทำงานแบบ work from home บ่ครับ
Work from home นี่ ก็บ่ใครมีหรอกเว้นแต่มันเสียภาวะวิกฤตหนักจริงๆมาติดต่อกันบ่ได้ก็เฮาเอาไปเฮ็ดอยู่บ้าน แล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ร่วมกัน ซึ่งที่จริงมันก็บ่เป็นชิ้นเป็นชิ้นจังซั่น มันก็มาเฮ็ดอยู่จังซี่ก็เฮ็ดร่วมกันเข้าไปนี่บ่ได้ทำบ่ให้แยกไปเฮ็ดอยู่เงินใดเงินมันแล้วมาร่วมกันนั่น อันนี้เพราะว่าเอาเป็นของที่ทำร่วมมันมีสูตรมีการปฏิบัติการทำนำกันจริงๆ
ครับไอ้สำหรับไอ้ครั้งนี้ก็ขอขอบคุณในข้อมูลดีๆจากคุณตานะครับผมครับ ขอบคุณครับแล้วก็ ไอ้ข้อมูลดีๆในครั้งนี้ก็สิเป็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็สิเป็นเกี่ยวกับสบู่เหลวแล้วก็อันนี้ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาอีกรอบนึงครับ
ครับ ครับ
ครับสำหรับข้อมูลดีๆครับขอบคุณครับ
ครับ